โอเคดีเทแค่สามาการ์ดประธานกริยาการคำถามประธานสุรากากัตตากริยาสุรากากริยาการการุรากาจุลชิพแค่ดีไอยาบวเนาะคำถามคำถามสุรากาอเมซะกลบกเนาะท้ายสามาอเมซเกลูกก็อันย้เชื่วจาจะแยกน้ำมาเว้ทับไปรับใช้ไปเลยเนาะโอเคที่มาโซเยคุณชอบอาหารอะไร คูณสุรา g a เต็มมยาบ่เนะาะต่กา็ดอาประธานชอบชอบสุรา g a ใจาตีกริยาอาหารอาหารสุรา g a อซาฮาซาบ่เนะาะต่ก็ดอกามอะไรอะไรสุรา g าปลาเล่คูณชอบอาหารอะไรเต๋บ้าซาซาจดะดเล่อย่าลืมอยูบ่เนาะนักกูกาขาวซื้อหนังสือที่ไหนขาวซื้อตูเวเด้หนังสือ สาวที่ไหนประมาณแลเขาซื้อหนังสือที่ไหนตูประมาณสาวเวดเดแลนาตกูกะคุณอ่านหน,นังสือทำไมคุณอ่านหนังสือเตสาพาเจทำไมสุรากะป่าเจ้าแลคุณอ่านหนังสือทำไมเตบาเจ้าสาพาแตแลคุณเรียนภาษ,ษาไท,ทายทำไมคุณเรียนภาษาไท,ทายทำไม ทีาเจ้าทั้งานตาสกาลิลาตาเลโอเคเนาะคุณตีน้องทำไมตีน้องน้องสุราคาหนีหนีมาโกน้องโลกขอบาเรตีสุราคาใจดีคุณตีน้องทำไม,าาม,าาท,ำไมที่าเจ้าหนีหนีเลโกใจตดเลตามาโมหนีมาเลโกใจตดเลโอเคเนาะนักเข้ากะเขาพูดภาษาไทยได้ไหม เขาพูดถูกเยอะเลยภาษาไทยไทยบาตาบ่เนาะได้ไหมสรอกายาล่ะเขาพูดภาษาไทยได้ไหมตูไทยบาตาสกาบยอตะลาบ่เนาะเขาสรอกาตูบ่เนาะตูไทยบาตาสกาบยอตะลาแล้วทุกก็คูนเขียนภาษาไทยเป็นไหมเป็นเป็นไหมสรอกาตะลาลอติเปเตยออกบาระคูนเขียนภาษาไทยเป็นไหมเตท้ายสาเยตะลา ป้าทำอาหารเป็นไม้ป้าสุรากาอัดอบเนาะทำอาหารอาซาซาแชซาเร่เลอซาเร่เป็นไม้ต้าลลาบเนาะป้าทำอาหารเป็นไม้อัดออาซาซาแชตาลาลมีลาบชปาเร,ารนะ่นักกูกาป้ามีลูกกี่คนกี่คนสุรากะะาพเนญยเลยโอเคเนาะป้าสุรากาอัดอมีลูกกี่คน ต่อกริยาปเนียวชิดเลยเนาะโอเคตากต่อประธานกริยากามคําถามวจาติดสอดปวยจะไปได้